ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ เบิ่งบักพริกบักเขือแมวเหมียว อันนี้บ่เบาะเด้ โซนเดียวเด้ บ่ทันให้เห็นเบิดเด้นี่ ฝนตก 3-4 มื้อ พอจอกแจกนี่บ่พอสิเฮ็ดให้บักพริกบักเขือ บ่พอสิประหยัดน้ำได้ค่ะ มื้อนี้หลวงพ่อวัดป่า โอ้ แม่ชีวัดป่าก็สิมาหดผักก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ เหี่ยวแฮงค่ะ เป็นรินๆ พอฝอยๆ พออากาศอึมครึมอึมครึม พออากาศแห้งๆ หนาวๆ ค่ะพี่น้อง แมวเหมียวก็บ่สำบายช่วงนี้ เป็นเพราะอากาศบ่ดี แมวเหมียวก็แพ้อากาศค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ออกมาหดผักจักเทื่อ แมวเหมียวเป็นภูมิแพ้ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งจากสภาพแล้ว เป็นๆ หายๆ 2-3 มื้อ เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวยุบ เดี๋ยวก็เป็นใหม่ เดี๋ยวก็ยุบใหม่นะคะพี่น้อง ทันโดนเบิดฤทธิ์ยาแก้แพ้ก็มาอีกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะเป็นเหตุผลที่แม่ชีวัดป่า เบิ่งจากชุดโลดค่ะพี่น้อง คือบ่คือหลวงพ่อวัดป่า <laughs> บ่ได้ออกมาหดจักเทื่อค่ะพี่น้อง เฮ็ดงาน เป็นปานใดก็ได้ไปเฮ็ดงานเด้ เพราะว่าย้านบ่ได้เงินเพิ่นเนาะ ไปเฮ็ดงานแล้วก็เทิงกินยาไปนำ แล้วก็กลับมาก็กินข้าวกินน้ำกินยาก็มีแต่นอนค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เลยกะว่าสิไปหาหมอจักหน่อย โอ้ ไปตรวจหมอจักหน่อยนะ เพราะว่าเฮาฮู้แล้วว่าเฮาเป็นหยัง แต่ก็สิไปให้หมอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อความแน่ใจนะ เผื่อมันเป็นอิหยังมากกว่านี้นะพี่น้อง ก็เลยสิไปตรวจหมอจักหน่อยมื้อนี้ แม่ชีวัดป่า เบิ่งแต่ชุดโลดเอ้ย เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ชุดนี้ซื้อใดแต่ใดมาว่าซั่น <laughs> เอามาแล้วผัวก็ว่า เอา เจ้าไปบวชแต่เหิง เพิ่นว่า <laughs> แต่ว่างามแท้เด้ แมวเหมียวมักจั่งซี้ล่ะ มักชุดลวงลัวสบายๆ บ่อึดอัดค่ะพี่น้อง อยากลุกอยากนั่ง อยากเข้าห้องนงห้องน้ำสบาย ลมเย็น ส่วยส่วยตั๋วพี่น้องค่ะ อากาศแบบนี้ อากาศอึมครึมจั่งซี้น่ะ แมวเหมียวภูมิแพ้ขึ้นค่ะพี่น้อง จะหาสาเหตุบ่ได้ หมอก็บอกอยู่ว่าหาสาเหตุบ่ได้ เพราะว่าบางคนก็แพ้จากอาหาร บางคนก็แพ้จากอากาศ ลมพิษ ฝุ่นละออง โน่นนั่นนี่ เป็นครั้งแรก ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นบ่อยๆ จั่งเจาะเลือดหาสาเหตุค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือ ดูอาการไปก่อนค่ะพี่น้อง ให้กินยาแก้แพ้ไปก่อนค่ะพี่น้อง ถ้ามันบ่หายหรือกลับมาเป็นอีกอะ จั่งได้ไปเจาะเลือดตรวจหาสาเหตุที่แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแมวเหมียวสิพาพี่พาน้องไปหาหมอ ไปตรวจหมอ ให้หมอตรวจก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ แต่ครีมก็บ่กล้าทาค่ะพี่น้อง ย้านมันแพ้ตื่ม
ตอนนี้รอหมออยู่เด้อจ้าพี่น้อง
รอหมออยู่พักหนึ่ง คุณหมอก็ย่างตอกแตกตอกแตกมาเอิ้นเข้าห้องค่ะพี่น้อง ขึ้นเขียงเพิ่นว่า เพิ่นก็ตรวจรอยที่มันเป็นอันจ้ำๆอยู่ แล้วก็ตรวจลมหายใจโน่นนั่นนี่ ซักประวัติค่ะพี่น้อง สรุปแล้วก็เป็นภูมิแพ้บ่ฮู้สาเหตุค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นบ่หายอีกจักรอบสองรอบ ฮึจั่งใดก็จั่งเข้ามาหาเพิ่น เพิ่นสิพาไปเจาะเลือดตรวจหาสาเหตุ แต่ตอนนี้แค่ซักประวัติแล้วก็ให้ยาแก้แพ้มากินค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าอลิสาเห็นแม่เป็นจั่งซี้ก็ย้านแม่บ่ยั้งค่ะพี่น้องค่ะ นางก็ โอ้ย ลูกเนาะ นางก็บ่ฮู้จักอิหยังเนาะ นางก็ว่าเอารูปอันนี้ให้ เป็นเหมือนมีมีเลยว่าซั่น เดี๋ยวก็หายเนาะพี่น้องค่ะ